นี่นะครับ การพันมอเตอร์นะครับบางคนก็จะคิดว่าพันแต่เครื่องเท่านั้นนะครับ พันโดยเครื่องเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ไม้หลานะครับ เฮ็ดแบบนะครับ ผมเราบ่จำเป็นต้องว่าเรามีเครื่องหรือบ่มีเครื่องนะครับนี่ ไม้ลาแข็งๆนะครับเรามาม้วนๆนะครับ แล้วก็ ใส่แบบนี้แบบผมจะใส่แบบนี้นะครับ ผม วิธีการเฮ็ดของผมนะครับ แล้วก็ หาไม้ลาหรือว่าดูเมกนะครับ ไฟเบอร์แดงก็ได้นะครับ ที่มันแข็งๆนะครับบางคนมันก็ ผมเห็นมันใส่สังกะสีก็มีนะครับ <laughs> ตัวใหญ่ๆนะครับ ผมเฮ็ดสังกะสีนะเป็นม้วนแบบนี้นะครับเฮ็ดเป็นม้วนกลมๆนะครับ ส่วนแบบนะครับ แบบเขาก็จะเฮ็ดเป็นแบบอย่างนี้นะครับ แบบน้อยแบบ กลางนะครับนี่ก็จะมีแบบกลางไล่ขึ้นมานะครับ เป็นนี่นะครับ ไล่ขึ้นมาแบบนี้นะครับนี่ นี่ไล่ขึ้นมาเป็นเป็นแบบแบบนะครับ ผมตัวมันพันหนึ่งหกเขาก็หนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งสิบสิบสองนะครับ ทั้งหมดก็ ครบนะครับ เฮ็ดแบบง่ายๆนะครับ ผมบ่ต้องไปคิดอย่างหลายเนี่ยที่ผมพันมาละอันนี้แบบนี่แหละใส่แบบนี่แหละครับนี่ พันนะครับ ผม เอาได้แบบมาเขาก็มาม้วน ใส่แบบนี้นะครับเขากับพันเลยนะครับ นะจะพันให้เบิ่งนะครับ จับตึงๆนะครับ บีบตึงๆนะครับ แต่ถ้าเป็นไฟเบอร์แดงมันจะดีมันจะตึงดีนะครับ จับตึงๆแล้วเขาก็เอามา ม้วนเส้นนี้โป่งเขาบีบนะครับ ม้วนเลยนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเดี๋ยวขออนุญาตพันครับ เพราะว่าผมต้องใส่สมาธินะครับ รอบมันจะหลายนะครับ ตัวนี้ร้อยกว่ารอบนะครับผม ร้อยหกสิบสองรอบนะครับ เขาพันแล้วนะครับเขาก็คายนี่นะครับนี่ คายตัวนี้ออกปุ๊บมันจะย่อนนะครับย่อนแล้วเขาก็ออกมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็คือวิธีการพัน คอยมอเตอร์นะครับ แบบง่ายๆนะครับนี่ นะครับ ออกมาได้แบบนี้นะครับเขาก็ ลงเลยนะครับเขาอยากให้มันหมุนซ้ายหมุนขวานะครับเขาก็พลิกคอยเอานะครับ ผมนี่ ง่ายๆนะครับ วิธีการพันมอเตอร์โดยมือนะครับบ่ได้ใส่เครื่องนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ผมครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับผม